เฮ้ย มาดูกันว่าคุณเป็นนักสืบที่ดีได้ไหม มาอุ่นเครื่องกันก่อน ลองดูรูปของเพื่อนๆเหล่านี้ที่ไปเที่ยวด้วยกัน พวกเขามีสามคู่ แต่ละคู่ประกอบด้วยผู้ชายและผู้หญิง คุณเดาได้ไหม ใครเดทกับใคร ดูสิสองคนทางขวาค่อนข้างสนิทสนมกัน และไม่สนใจใครเลย ดังนั้นพนันได้เลยว่าพวกเขาเป็นคู่กัน นักจิตวิทยาบอกว่าเรามักจะหันไปหาคนที่เราชอบมากที่สุดในกลุ่ม สาวผมดำและชายผมดำมาหันหน้าเข้าหากัน ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นคู่ที่สอง และคนผมแดงกับผู้ชายทางซ้ายก็เหมือนมองหน้ากันเหมือนกัน ดังนั้นทั้งคู่ก็เป็นคู่เดทเช่นกัน เป็นยังไงบ้าง นั่นเป็นเพียงแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้น เอาล่ะ มาเจอของจริงกัน ผมมีคดีบางคดีให้คุณไขปริศนา หญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อเลสซี่หายตัวไป โคเลตเพื่อนสนิทของเธอกล่าวว่าเลสซี่วางแผนที่จะหนีไปกับแฟนหนุ่มลึกลับของเธอ ซึ่งเขาน่าจะอาศัยอยู่ในประเทศอื่น เลสซี่ยังทิ้งข้อความอำลาไว้ด้วย คุณคิดยังไงเกี่ยวกับคดีนี้ หากคุณคิดว่าข้อความน่าสงสัย คุณคิดถูกแล้ว ตัวอักษรตัวแรกของแต่ละบรรทัดประกอบเป็นคำว่า save บางทีเลสซี่อาจถูกบังคับให้เขียนและทิ้งคำใบ้ไว้ ผมว่าตำรวจควรทำงานอย่างตั้งใจกับคดีนี้มากกว่านี้ เอลล่าเป็นนักศึกษาปริญญาเอกซึ่งทำงานในมหาวิทยาลัย เธอเพิ่งได้มอเตอร์ไซค์คันใหม่ที่เธอใฝ่ฝันตั้งแต่ยังเด็ก ในตอนเช้า เธอขัดมันไว้เพื่อขี่ตอนเย็น จากนั้นปิดโรงรถและไปทำงาน ในตอนเย็น เธอเปิดโรงรถและพบว่ามอเตอร์ไซค์ของเธอหายไปแล้ว เธอถามเพื่อนบ้านสามคน ไมก้ากล่าวว่า ตอนผมไปซื้อของตอนเที่ยง รถมอเตอร์ไซค์ยังอยู่ที่นั่นเลย ไอน่าบอกว่าเธอออกไปก่อนพระอาทิตย์ขึ้นและเพิ่งกลับบ้าน โซเนียบอกว่าเธอไม่ได้สนใจบ้านของเอลล่าเลย เธอกังวลเกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานของเธอ ใครขโมยมอเตอร์ไซค์ไป ไมก้าเขาบอกว่าเขาเห็นมอเตอร์ไซค์ในโรงรถ แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะโรงรถปิด ข้อความนิรนามถูกส่งไปยังตำรวจ โดยแจ้งว่านักเรียนคนหนึ่งในวิทยาลัยในท้องถิ่น ไม่ใช่คนจริงๆ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตจากจักรวาลคู่ขนานที่ปลอมตัวมา นอกจากนี้ยังมีรูปภาพของคนหนุ่มสาวหลายคน โดยมีผู้แอบอ้างอยู่ในหมู่ของพวกเขา คุณว่าใครน่าสงสัย ดูสิ มีกระจกอยู่ด้านหลังห้อง สะท้อนถึงทุกคน ยกเว้นผู้หญิงคนนี้ เธอไม่มีเงาสะท้อนในกระจก ดังนั้นจึงมีบางอย่างผิดปกติกับเธอ ผู้จัดการร้านขายเครื่องประดับเริ่มสังเกตเห็นว่าต่างหูคู่หนึ่งหายไปทุกเดือน ความสงสัยตกอยู่ที่แคชเชียร์ ครั้งแรกที่เกิดเรื่องนี้ เธอได้รับการให้อภัย ครั้งที่สอง เงินเดือนของเธอถูกหัก ครั้งที่สาม ผู้จัดการไล่เธอออก แต่มีการขโมยเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สี่ เมื่อมันเกิดขึ้นอีกครั้ง ผู้จัดการจึงตัดสินใจดูภาพจากกล้องวงจรปิด นี่คือบางส่วนที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม และกันยายน คุณเห็นอะไรที่น่าสงสัยไหม ในการบันทึกของกล้องแต่ละครั้ง มีชายคนหนึ่งใส่เฝือก ถ้าเขาแขนหักจริง มันจะหายไปในหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเป็นอย่างมาก แต่นี่มันห้าเดือนแล้ว เห็นได้ชัดว่าเฝือกเป็นของปลอม และเขาเป็นขโมย ผมคิดว่าแคชเชียร์ควรฟ้องเรื่องที่ถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม แต่แค่พูดลอยๆอะนะ วีนัสกำลังรอของที่สั่ง แต่มันมาสายเพราะฝนตกหนัก เธอต้องไปทำงาน เธอจึงขอให้แฟนของเธอซึ่งหยุดงานหนึ่งวันไปเอาของที่ทำการไปรษณีย์มาให้เธอ เมื่อวีนัสกลับมาบ้าน แฟนของเธอบอกว่าเขาเพิ่งไปที่ไปรษณีย์มา แต่พัสดุยังมาไม่ถึง วีนัสรู้ได้ทันทีว่าแฟนของเธอไม่ได้ไปไหน แต่เธอรู้ได้ยังไงล่ะ ฝนตกทั้งวัน แต่จุดใต้ท้องรถแห้ง ซึ่งหมายความว่าไม่มีใครใช้รถในระหว่างวัน ดอกเตอร์โรเบิร์ต หนึ่งในศัลยแพทย์ที่เก่งที่สุดในประเทศ มาที่บริษัทประกันของเขาและบอกว่าเขาถูกปล้นบนถนน ผู้ช่วยถามว่าเขาจำรายละเอียดเฉพาะเกี่ยวกับโจรได้ไหม ศัลยแพทย์บอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้ เพราะโจรเร็วมาก นอกจากนี้ เนื่องจากดอกเตอร์โรเบิร์ตมีสายตาที่แย่มาก เขาจึงมองไม่เห็นโจรอย่างชัดเจน ผู้ช่วยปฏิเสธที่จะดำเนินการให้ และบอกว่าดอกเตอร์โรเบิร์ตกำลังโกหก และไม่ได้ถูกโจรกรรม ทำไมเขาถึงไม่เชื่อดอกเตอร์โรเบิร์ตล่ะ ดอกเตอร์โรเบิร์ตเป็นศัลยแพทย์ ศัลยแพทย์มักจะมีสายตาที่ดีเยี่ยม เหตุใดศัลยแพทย์ที่ได้รับค่าตอบแทนสูงจึงต้องการเงินประกันกันล่ะ อืม มีงานใหญ่จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่วันเกิดของเดล และคนจำนวนครึ่งหนึ่งของเมืองได้รับเชิญมา ทันใดนั้น ไฟทั่วทั้งอาคารก็ดับลง สองสาม นาที เมื่อไฟสว่างขึ้น ต่างหูเพชรงามของเดลก็หายไป ผู้ต้องสงสัยคือซิลเวีย ลูกพี่ลูกน้องห่างๆของเธอ แต่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอกำลังแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำ เธอไม่สังเกตเห็นด้วยซ้ำว่าไฟดับเพราะเธอยุ่งอยู่ แต่ใครโกหกล่ะ เดล หรือซิลเวีย ไฟดับทั่วทั้งอาคาร ถ้าซิลเวียกำลังแต่งหน้าอยู่ เธอก็คงจะสังเกตได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ อย่าลืมว่ามันมืดทั้งตึกนะ ในจักรวาลคู่ขนาน อนุญาตให้ทุกคนสนุกสนานและกินขนมเท่านั้น ว้าว ขออยู่ด้วยสิ ไม่มีใครได้อ่านหรือเรียนหนังสือเลย คุณนายเรลิมกลับมาบ้านหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันที่คลับ ลูกสาวสามคนของเธออยู่บ้าน ผู้หญิงคนนั้นถามว่าพวกเธอทำอะไรก่อนหน้านี้ ฮันน่าบอกว่าเธอออกไปซื้อบอร์ดเกมใหม่ และใช้เวลาทั้งวันเล่นกับเพื่อนของเธอ เอลบอกว่าเธอปาร์ตี้กับเพื่อนร่วมชั้นตรงสระน้ำ เอว่าบอกว่าเธอดูรายการทีวีทั้งวันและกินไอศกรีมอย่างอร่อยอร่อย คุณนายเรลิมสามารถบอกได้ว่า ลูกสาวคนหนึ่งของเธอโกหก คนนั้นคือใคร คนนั้นคือฮันน่า ดูสิ บอร์ดเกมที่เธอซื้อมายังไม่ได้แกะเลย แสดงว่าเธอไม่ได้เล่นมัน เพื่อนสี่คนกำลังขับรถไปนิวยอร์กซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์ เพลงในรถเปิดอยู่และทุกคนสนุกกัน คนขับจึงไม่มีสมาธิและขับรถชน เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงแล้วเริ่มสอบสวน เขาถามพวกนั้นว่า ใครเป็นคนขับรถมา แต่ไม่มีใครอยากรับผิดชอบ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจรถ คุณบอกได้ไหมว่าใครเป็นคนขับรถ ดูสิ มีกระเป๋าเงินห้อยอยู่ที่เบาะคนขับ ต้องเป็นของผู้หญิงแน่ๆ และมีผู้หญิงเพียงคนเดียวในกลุ่ม ดังนั้นมีแนวโน้มที่เธอจะเป็นคนขับ คุณนายมิลเลอร์กลับมาบ้านหลังเลิกงานและถามว่าเหล่าลูกสาวของเธอทำอะไรอยู่ทั้งวัน พวกเธอทั้งหมดถูกกักบริเวณและไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากบ้านหรือดูทีวี เคลลี่บอกว่าเธอทำงานบ้านและเพิ่งทำพิซซ่าสำหรับมื้อเย็นเสร็จ เอลเลอรี่บอกว่าเธออ่านหนังสืออยู่ชั้นบนในห้องของเธอ ลิลิธบอกว่าเธอใช้เวลาทั้งวันทำความสะอาดห้องของเธอ ใครโกหก คนนั้นคือเคอร์ลี่ เธอบอกว่าเธอทำพิซซ่าเอง แต่ทำไมถึงมีกล่องพิซซ่าในถังขยะล่ะ เธอสั่งพิซซ่าและน่าจะทำอย่างอื่นแทน มันเป็นวันฤดูใบไม้ร่วงที่หนาวเย็น นายโจรกำลังดื่มชาและอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ที่บ้าน เขามองออกไปนอกหน้าต่างเป็นครั้งคราว ที่นั่นมีวัยรุ่นสี่คน ได้แก่ มาร์ค ดาวิน เบ็กซ์ลีย์ และเพนนี่กำลังปิกนิกกันอยู่ ทันใดนั้น ลูกบอลได้ทำให้กระจกหน้าต่างห้องนั่งเล่นของเขาแตก เหล่าวัยรุ่นเริ่มเก็บของ พวกเขาไม่อยากสารภาพว่าใครทำ ในตอนเย็น นายโจรได้รับข้อความ แต่ข้างในกลับมีแต่เครื่องหมายคำถาม คุณรู้ไหมว่าใครทำหน้าต่างแตก เครื่องหมายคำถามเป็นคำใบ้ ภาษาอังกฤษมันหมายความว่า question mark มาร์กจะต้องเป็นคนทำแน่ๆ เอเดลเจอโอลิเวอร์เพื่อนของเธอบนพื้นในสตูดิโอใต้หลังคาของเขา เธอโทรหาตำรวจ เมื่อตำรวจมา เขาขอหญิงสาวเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น เอเดลบอกว่าเธอเดินผ่านบ้านของโอลิเวอร์และสังเกตเห็นว่าไฟเปิดอยู่ เธอมาที่หน้าต่าง มองเข้าไปข้างใน และเห็นเขาอยู่บนพื้น เธอเรียกตำรวจและวิ่งเข้าไปในบ้าน ตำรวจไม่เชื่อเธอ แล้วคุณล่ะ อืม ไม่ มันฟังดูไม่ถูกต้อง ผู้ชายคนนั้นอยู่ในห้องใต้หลังคา เอเดลไม่สามารถเห็นเขาผ่านหน้าต่างได้ เว้นแต่เธอจะสูงหกเมตร ในวันพุธ ไลล่า นักเรียนมัธยมปลายหายตัวไป มีผู้ต้องสงสัยสามคนได้แก่ อดัม ผู้อำนวยการ สมิธ แม่ครัวของโรงเรียน และโจร คนทำความสะอาด อดัมบอกว่าเธอมีงานเยอะเลย และใช้เวลาทั้งวันในออฟฟิศของเธอโดยไม่ออกมาเลย สมิธกล่าวว่าหลังจากทำงานเสร็จ เธอต้องอยู่ในห้องครัวเพื่อทำความสะอาดก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ โจนส์บอกว่าหลังจากเลิกเรียนเขาก็ไปซื้อของ เขาอยู่ที่นั่นหลายชั่วโมงกว่าจะกลับมา ใครเป็นคนร้าย มีบางอย่างน่าสงสัยเกี่ยวกับแม่ครัวสมิธ นี่มันวันพุธ แล้วเธอพูดถึงการทำความสะอาดสุดสัปดาห์อะไรของเธอน่ะ อัลลานกำลังเดินทางจากมาดริดไปอัมสเตอร์ดัม แต่เมื่อรถไฟมาถึงสถานี เขาไม่อยู่ที่นั่น เพื่อนของเขาแจ้งว่าเขาหายตัวไป ตำรวจพบร่องรอยบางส่วนที่อยู่ห่างจากมาดริดเพียงไม่กี่ร้อยไมล์ อย่างแรก พวกเขาเห็นรอยเท้าของอลาน และห่างออกไปเล็กน้อยจากที่นั่น กระเป๋าเดินทางของเขาก็ถูกพบ จากนั้นพวกเขาก็สอบปากคำชายที่เห็นอลานเป็นคนสุดท้าย เขาบอกว่าอลานไม่มีตั๋วรถไฟ ดังนั้นเมื่อเขาเห็นคนขายตั๋วกำลังมา เขาจึงโยนกระเป๋าเดินทางของเขาก่อน แล้วจึงกระโดดลงจากรถไฟด้วยตัวเขาเอง คุณเชื่อเขาไหม หากเป็นเรื่องจริง ตำรวจคงจะพบกระเป๋าใบนี้ก่อน จากนั้นจึงเป็นรอยของอลาน แต่ในกรณีนี้เราสามารถสรุปได้ว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้กระโดดเอง เขาถูกผลักออกจากรถไฟ ใจร้ายจริงๆ